ครับ โอ้ มาแล้ว ครับ งานพังร็อกระดับโลก Rebellion Punk Rock Festival คนจะมาเยอะมากนะครับ อ่า เราพามาดูออกมาดูแป๊บหนึ่ง อ่า นะครับเขาจะมาแต่ง ผมกันทรงโมฮอคโมฮอคแบบนี้นะครับอ่า งาน Rebellion Punk งานพังร็อก งานพังร็อกเป็นงานกินดื่มเที่ยวที่ เออ ใหญ่มาก เนี่ย จัดใน Winter Garden เนี่ยนะครับเขาจัดงานใน Winter Garden เป็นงานพัง พังร็อกอ่าคนก็จะตามมาเชียร์วงที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ ก็จะแต่งตัวกันแบบนี้นะครับ มาจากทั้งลอนดอนทั้งอ่านิวคาสเซิลทั้งเอ่อมาจากทั่วอังกฤษทั่วทั่วโลกครับ ทั่วโลก เอ่อมาจากทั่วโลกอ่าคนนี้ทรงผมสวย ทรงผมสวยเขาจัดกันที่อ่า Winter Garden Blackpool นะครับ Rebellion Punk Festival อ่าเรามาไลฟ์สดให้ดู อ่าทางนี้ก็มีพังเด็กก็มีนะครับพังเด็ก ทุกคนก็จะมากินดื่มเที่ยวกันสนุกสนาน ตรงนี้เป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์ ว่าวันนี้อากาศร้อนมากเออทรงผมคนนี้ทรงผมได้สวย สีส้มสวย สวยมาก โอ้แต่ละคนก็ ทำผมกันทรงสีสันนะ อ่านี่ก็สวย เอ่อคงจะไปเข้าไปดูเขาจัดงานคอนเสิร์ตคงจะเริ่มแล้วเห็นเดินตามกันไปทางนู้นแล้ว อ๋อไปกันเป็นแถวแล้วไปทางนู้น Rebellion Punk Festival โอ้วันนี้อากาศดีคนเยอะเลย เขาจะทำผมสีแบบ สวยงามนะครับโอ้ออกมาจาก Winter Garden กันตรงนั้น แดดมันแรงมองไม่เห็นวันนี้ ทางนู้นเข้าไปเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะไปดักดูทางนี้หน่อย เขาคงเข้าไปดูคอนเสิร์ตกันข้างหลังนะครับ ตรงนี้เป็นไอ้ที่จัดงานอีเวนต์ นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ มันจะเป็นที่จัดงานอีเวนต์เขาก็ ทำทรงผมกันมา แล้วก็แต่งตัวแบบร็อกชาวร็อกชาวร็อกนะครับ อ่า ไปทางนี้ อ่าต้องแต่ปกติรถเข้าได้ ตอนนี้ต้องกั้นแหละ อ่า ตรงนี้เป็นทางเข้า โอ้กั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแอบดูตรงนี้ ในนี้ครับคอนเสิร์ตอยู่ในนี้เราคนจะเข้าได้ต้องซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วมา อ่า ตรงนี้เป็นที่ที่ดูดบุหรี่มั้งเนี่ย ที่เห็นดำๆเนี่ย โอ้ ไหนเราจะไปแอบดูนิดหนึ่งเพราะว่าเราเราไม่ได้เข้า อ่า เราไปแอบดู อ๋อ เป็นออกที่เป็นที่ออกมาสูบบุหรี่ ที่ออกมาสูบบุหรี่ เป็นงานพังร็อก เรามา เออ ถ้าจะเดินตามก็คงไกล ประตูเข้าเขาเข้าทางไหน อ่า เรามาดูทางเข้า อ่า ตัวนี้เป็น Blackpool Winter Garden เป็น conference center นะครับ เขาจัดงานกันที่นี่ อ่า นี่ก็นี่นี่เป็นทางเข้า อ่า เรามา มา มาดักดูทางเข้าเลย อ่า เนี่ยครับ Rebellion Weekend Wristband Exchange คนเขาก็จะแต่งตัว หัวทำทรงผมสีฉูดฉาดสวยงามนะครับนะ เยอะแยะ คนมาจากทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่มีแค่อังกฤษนะครับ เขามาจากจาก ทั่วโลกเลย อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมัน มากันเยอะมางานเนี้ย เพราะว่าเป็นงานไอ้ งานไอ้พัง พังที่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ที่สุดของ ของเทศกาลนี้ครับ เขาจะมาจัดที่ Blackpool เป็น เป็นช่วงหน้าร้อนทุกปีอ่า ช่วงหน้าร้อนทุกปี อ่าแต่ <laughs> เราไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันนะเพราะว่ามัวแต่ยุ่งเลยเดี๋ยวพอ พอคอนเสิร์ตเสร็จ พวก พวกที่มางานคอนเสิร์ตเหล่านี้จะจะไปเต็มเต็มร้านเลยนะครับ คนจะเต็มร้านตาคั่ง ที่ตาคั่งทำงานนะ คนจะเต็มไปหมด จะหัวสีเฉดฉาดนะลูกค้าประจำมาจากเยอรมันมั่งมาจากฝรั่งเศสมั่ง กลับมาทุกปี บางคนทุกวันนี้มาตั้งแต่สิบปีที่แล้ว ตอนนี้ถือไม้กระเท้ามา มาร่วมงานนี่แล้ว <laughs> ถือไม้เท้ามาร่วมงาน อ๋อพังเด็กก็มีนี่พังเด็กก็มีเห็นไหมเนี่ยพังเด็กนะครับ พังเด็ก โน่นอย่างเท่อย่างเท่ เฮ้ย ไม่ธรรมดา <laughs> อย่างเท่เลย เราพาพาไปดู พาไปเลาะดู โอ้คนเยอะ คนเยอะปีนี้ ยังไม่เห็นมีวงดนตรีออกมาเล่นข้างนอกเลยปีนี้ ผับบาร์ขายดีเดี๋ยวพาไปดูไอ้ผับ ตรง ตรงตรงข้ามร้านเรา อ่าเขาจะมี เป็นผับที่ อ่า ผับที่ ที่ชาวร็อกชอบมานั่งกินนะครับอ่าเนี่ยคนนี้ก็สวย อ่าคนนี้ก็สวย <laughs> สวัสดีครับ เฮียอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงฮัลโหลฮัลโหล Yeah.
How are you? You good?
I'm good, thank you.
Yeah. See you later.
มาจากไหนกันครับ
Bangkok
เอามาจากกรุงเทพเลย
พี่พี่มาจากไหนคะ
เอาทำงานอยู่ตรงตรงนี้ครับ ร้านไทยตรงนี้
ร้านไทยเออบุญนะบุญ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 บนเดบุญ
บุญหนัก บุญหนัก
บุญนะ
ใช่
เดี๋ยวไปกินนะคะเดี๋ยวไปทักทายนะคะ
โอเค โอเค โอเคอ่าเราเจอคนไทยมาจากอ่ามาจากกรุงเทพครับ โอ้ ไม่ได้กินกรุงเทพไม่ได้กินประเทศไทยมาเกือบ
ลาดกระบังลาดกระบัง
<laughs> มาจากสุรินทร์เรามาจากสุรินทร์ <laughs> มาทุกปีหรือเปล่าครับ มามางานนี้
มาทุกปีปีนี้ปีที่สามแล้ว
โอ้ยนี้อ่าเสี่ยงครับ เรียกเสี่ยง <laughs> ผม ไม่ไม่คนไทย
เชื้อสายจีน
ไม่คนลาวเลย
อ๋อลาว
ไม่ไม่เป็นคนไทยอยู่คนไทยเสี่ยงเสี่ยง คนไทยผมเป็นคนไทยอยู่สุรินทร์แต่
สุรินทร์
ใช่
Speak สุรินทร์
ขเมอร์ <laughs> ใหญ่ขเมอร์ <laughs> พูดไม่ได้พูดไม่ได้มาอยู่นี่นะ
อ๋อ
<laughs> อ้าวเราเราเรา
ไปอุดหนุนร้านเจีย
โอเคโอเคครับ เดี๋ยวต้องไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะออกมากันแล้ว <laughs> See ya สวัสดีครับ มาเจอคนไทย <laughs> อ่า ต้องมาดูผับผับตรงนี้ โอ้โอ้อ่า ต้องมาแอบดู เราผับตรงข้ามร้านนี่อ่าอันนี้ครับ ผับนี้ชาวล็อกจะมากันเยอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไง นี่ให้ดูเลย ให้ดูใกล้ๆนี่นี่ตำนานตำนานมาทุกปี โอ้เราต้องเข้าร้านเราแล้ว <laughs> เขามากินดื่มเที่ยวกัน เราส่วนเราต้องเข้าร้านเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อย เขาจะออกมาจากไอ้ Winter Garden ลูกค้าก็จะเต็มร้านให้ดูอ่าแทนให้ดูนะครับนะครับ ชาวร็อก Rebellion Punk Festival สองพันยี่สิบสี่ in Blackpool อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปไลฟ์สด พาไปดูยามค่ำคืนนะครับ ยามค่ำคืนอ่าซูมให้ดูเนี่ยเออสักรอยสักสวยมากเลย รอยสักสวยอ่าต้องเข้าร้านแล้วครับสำหรับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวพามาดูใหม่คืนนี้สวัสดีครับ